ครับผมนี่ผมต้องทำไงอันนี้เหรอศพอ่ะ
เดี๋ยวผมทำ
ไม่ใช่
อ๋อนี่ตำรวจ
ตำรวจฆ่าผมได้ไหมครับผมไม่อยากเสียศักดิ์ศรีอ่ะ
ครับเขาฆ่าอยู่แล้วครับ เดี๋ยวก็ได้ตายสมใจครับผม เชื่อตึงว่ะ
ก็ว่าไงครับ
กี่นาทีเมื่อกี้
หมอจอดได้ไหมน่ะ
ผมจำไม่ได้เลยอ่ะ ช่างเถอะครับขอลากไม่เกิน2 นาทีแล้วครับผมดูจากสภาพแล้ว
เปลี่ยนไปในเมืองไม่
เอาเลย
บอลจำได้ป่ะกี่นาทีได้จับเวลาไหม
จำไม่ได้ครับ
ศพก็ไม่ได้จับเวลา
เอารถขยับรถให้หน่อย
ใจก็เริ่มใหม่ไปเลยใจอ่ะ
อย่างนั้นผมก็น่าจะได้ลากได้มากกว่าประมาณแบบ2-3 นาทีอยู่ครับคุณตำรวจ
จบตลอใช่ไหม
ใช่
หมอบัสเช็คเคสให้หน่อย
ว่า
เช็คเคสหน่อยว่ามันอุ้มมากี่นาทีแล้วพอดีศพเขาจำไม่ได้
ขอคนหนึ่งใจนะครับขอคนหนึ่งใจนะครับแล้วกดแชร์ตามแชร์นะครับ
ประมาณ40มั้งครับ เหลือ40 นาทีปะ
อุ้มได้สัก5 นาทีปะ มันกดเคสมา2 รอบอะรู้สึกใช่ไหม ไม่เกิน10 นาทีอะ
6 นาที
เบอร์โทรเราเบอร์อะไร
ขอให้ได้นะบอล
เบอร์อะไรครับ เบอร์โทร
แป๊บนึงครับ
รีเมคใหม่เลยก็ได้พี่ไม่ต้องไปเสียเวลาหรอก
เอาใหม่เลยครับเอาใหม่เลยใจไปเลย
เหลือ40นะโอเค
ผมไม่ใช่ลุงแม็กซ์ขนาดผมลากแบบพิสูจน์ตัวเองเฉยครับน่าไม่เอ๋อหรอก
เลขกระเป๋าอะไร
ตำรวจขนาดนี้
แป๊บนะเราเบอร์304412ป่ะใช่เบอร์นี้ป่ะ
106ครับน่าจะใช่ครับ
106ใช่ไหม
ฮะ ไม่ขอ412ใช่ไหม304412ใช่ไหมมันกดของหมอมา15 นาทีนะ
446
15 นาทีเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าสัญญาณคนระบบ14 นาทีที่แล้ว
เบอร์ผม701446อ่ะ
อ๋อแป๊บนึง
พอแล้วเสียเวลาด้านล่างก็เยอะแล้วอ่ะ
ให้รีเซ็ตให้มันใหม่เลยก็ได้
ก็
ได้ไม่
ผมขอยาได้ไหมครับยาปั๊มอ่ะ
รอบนี้ขอได้บอลได้เปลี่ยน
40 นาทีก็ได้
เลขกระเป๋าอะไรครับเลขกระเป๋าอะไร
106ครับ2 อันผมปั๊มไป2 อัน
อ๋อเมื่อกี้อุ้มไป6 นาทีครับของหมอนะ
เลขกระเป๋าอะไรนะขออีกรอบ
ครับ
39
หมอนับเองงั้นหมอนับเองก็ได้
160ครับ160
40 นาทีนั่นแหละตรง40 นาทีเป๊ะๆเลย
ตามเกมมันอ่ะมึงกูไม่ได้ตามเกมมัน
หิวหน่อยให้หน่อย
กูตามเกมมันทำไมกูเล่นตามวิถีกูอ่ะนี่คือวิถีโอใหม่ที่อ่ะตามเกมมันตามเกมมันดิ ไม่เกี่ยวอะไรกูอ่ะ
160เอาอะไรนะ
กูไม่จำเป็นต้องตามเกมมันกูขี้เกียจเถียงมันจะเอาเวลาไปเถียงมันทำไมผมบอกคนรู้ไง
ว่าให้มึงเข้าไป PS เขาจะซ้อมกับ DMH บอกน้องๆด้วย
วันนี้คือกูแบบว่ามาเล่นแบบไม่บัฟไม่เถียงไม่อะไรกูไม่สนเว้ยว่าผิดถูกอะไรกูจะเล่นให้สุดเว้ยแค่นั้นแหละ กูเล่นให้สุดอ่ะ
ของตำรวจอันนี้ฮิว
กูเล่น
ฮิวตรงนี้ไม่ได้
ได้
เอา DX ไปเอา DX ไป DX ก็ได้
หมอฝากนับด้วยครับ
เอ้ยเอาเลขกระเป๋าอะไรเนี่ย
เลขกระเป๋าอะไร
เราบอกว่าผิดอ่ะเมื่อกี้
829
ผมต้องลากต่ออีกกี่นาทีนะครับหมอผมจะได้จับเวลา
หมอเลขอะไร
เหลือ40ครับ40ไปเป็น
คือหมอตำรวจเขาให้แบบ
ชักนมเลขกระเป๋าอะไรเนี่ย
เลข
106ครับ
106
เลขอะไรนะ
ผมได้แล้วนะ
ช่วยคุณจำเวลาด้วยช่วยคุณจำเวลาด้วย
442โอเค
มันเปลืองน้ำลายเว้ยกูไม่อยาก
ตกลงแล้ว
กูไม่อยากเถียงมันเปลืองน้ำลายเว้ยเข้าใจไหม เสียเวลาไอ้เหี้ย
ใส่เวลายังทำไมไม่เนี่ย
อุ้มเลยฮะ
แล้วเมื่อกี้ไปห่อใครอ่ะเลขนั้นอ่ะ
ไม่ได้พี่รอผมก่อนรอไปเนี่ยนะรอฮอขึ้นก่อน
ที่มันจะดึงตรงนี้
ผมรออยู่ผมรออยู่
แป๊บนึงครับสักครู่
รออยู่ครับรออยู่รออยู่
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับห่อไปแล้ว
ยากว่ะ เชื่อไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอก เชื่อรถแม่งแรงอ่ะ เชื่อไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยตำรวจชนนะตำรวจชน
เดี๋ยว
โทษทีครับโทษทีครับพี่ เฮ้ยยี่ตำรวจชนกูไม่ไหวไม่ไหวรถแม่งคว่ำเลยอ่ะยากมากไม่ไหวไม่ไหว เชี่ย แป๊บนะครับพี่ สวยตำรวจแป๊บซี่รู้งาน
พี่เปิงทำไงให้แม่ซื้อเสื้อโจ้นะให้อพี่ชายเย
เฮ้ยรถที่นี่มันแรงกว่ารถตำรวจเลยเหรอ เชี่ยรถแม่งอย่างแรงอ่ะ เชี่ยรถมันแรงกว่ารถตำรวจอ่ะไอ้เชี่ยมึงคิดดูดิ เชี่ยรถปู่แม็กโคตรเอา
ซักนม3 นาทีบอล30 วิหยอกหยอกเด้อพี่เปิงถ้ายังไม่เก่งหยุดพัฒนาชะอีเปิงปิ่งไก่
เฮ้ยโคตรแรงไอ้เหี้ยเฮ้ยรถมันโคตรแรงอ่ะ ชิบแม่งแรงกว่ารถตำรวจอ่ะ เชี่ยรถแม่งโอพีจัดว่ะ
เขามาหนึ่งเหลือไร
ไอ้เชี่ยไปรถไปแรงจังวะ ตำรวจตามไม่ทันน่ะ ไอ้เชี่ย เฮ้ยสไปแท็บปะวะ ไอ้เชี่ยว้าวเอาดิสัตว์ เว้ยเลย ขออนุญาตใช้ลายลุงแม็กที่กูแข่งรถกับลุงแม็กเลยแล้วกัน อย่าคิดว่าลากไว้คิดว่ามันคือการแข่งรถกับลุงแม็กเว้ย ปัจจุบันมันกำลังแข่งรถกับลุงอยู่ แต่แข่งรถกับลุงกูก็ลัดป่าดีกว่ากูไปก่อน
รถอย่างแรง 55,555
ตำรวจยิงไม่โดน เดี๋ยวแม่งเลยแล้วกันนะ อาวันนี่เชี่ยเอ้ย สวยแล้ว สวยไปลาก่อน สุดท้ายกูไล่สัตว์มาไอ้เหี้ย ว้าว ไปเลยลาทุยว้าวเฮ้ย เฮ้ย มือสั่น ไปดิไปดิโอ้ยมือสั่นกูกลัว มาดิสัตว์มาดิ โหเต็ม โอ้โห สวัสดีครับเดี๋ยวปิดซอยครับผมเดี๋ยวปิดซอยครับ เฮ้ยไม่ยากว่ะ ลงผิดมุมอ่ะ สวยชิบหาย
สู้สู้
ไม่ไหวอ่ะกูไม่ไหวกูทำสุดฝีมือแล้วกูดู สายฟ้าอยู่ไหนวะโทรไม่ได้อ่ะ ขับยัง เก็บยังเก็บยังเก็บยัง ถ้ามีเพื่อนกูมาสักคนนะ ยอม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 ผมยอมผมยอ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 ม
ยอมยอมยอมจอดจอดจอด
ตำรวจลง
ยอมยอมผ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 มยอมยอมยอม ผมรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วผมต้องโดนจับอ่ะ
ศพแยกศพออกมา
เอาเลยครับพี่ผมวางให้ผมวางให้
วางวางบอลวางให้หน่อย
ครับผม
โอเคครับผมครับ
ครับ สุดฝีมือแล้วพี่
ได้วางเหลือ เวลาเหลือ
อะไรนะ
สุดฝีมือแล้วอ่ะ
ชุบนี่ก็ได้เดี๋ยวก็
ผมสุดฝีมือจริงครับสุดฝีมือจริงคือทำดีสุดแล้วแต่ว่ามันได้แค่นี้แหละทุกคนเพราะว่า
ในรถเคลียร์นะ
ตำรวจมันเยอะแล้วมันไม่มีเคสอ่ะ ก็ได้ประมาณสัก ได้15 นาทีครับ
ไปพี่ใหญ่
ถ้ามีเพื่อนนะกูว่าไหว แต่กูแบบพยายามสุดๆแล้วอะพยายาม ลากทั้งอะไรอะขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกกำลังใจผมแบบ ผมทำดีสุดแล้วเว้ยผมทำได้แค่นี้แหละไอ้ที่ใครจะด่าอะไรผมก็ ไม่ได้อะไรครับแต่ว่าคือแบบว่า คือนี่แหละคือฝีมือผมอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนลุงแม็กหรอกนะครับแต่ว่า ผมทำดีสุดแล้วเว้ย ถ้าอย่างน้อยนะมีบ้านอะถ้ามีบ้านอะ ผมว่าก็น่าจะพอมีลุ้นอะตำรวจก็ สดอยู่นะครับเนี่ย
อะไรนะ
ผมลากพอได้หรือเปล่าครับ
แหมทำเสียงแอคด้วย
<coughs>